Fighting till the end, knowing who I am. I make the battle of the honor, soldiers never cry.
Meet Robot Game Season สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่กับผม Nine_SOM นะครับผม วันนี้นะครับผมก็อยู่กับเกม Pixel Gun 3D อัปเดต 25.1 นะครับผม คลิปนี้นะครับผมจะนำเสนออาวุธของ Pixel Part อาวุธชิ้นแรกตามชื่อคลิปนะครับผม ส่วนอาวุธอื่นที่เป็นเกี่ยวกับของกีฬานี้ก็จะมีบางอันผมรีวิวไปแล้วนะครับผม และรวมถึงอาวุธของลอตเตอรี่ใหม่ล่าสุดในคลิปนี้นะครับผม ซึ่งผมจะนำเสนออาวุธแรกของ Pixel Part ก่อนเป็นอันดับแรกนะครับผม Pixel Pass นี้ครับคุณจำเป็นต้องใช้ตัว Pixel Pass 600 ก่อน จึงจะสามารถได้อาวุธใหม่นี้นะครับผม อาวุธนี้มีชื่อว่า Touchdown Gauntlets นะครับ มีความประสิทธิภาพ 399 เป็นอาวุธมีด ระดับตำนานโจมตีไว85 เดินเร็ว 75 สามารถโจมตีมีดพุ่งไปข้างหน้า และทำให้ระเบิดนั่นเองนะครับผม การดีไซน์ของอาวุธนี้ครับก็จะเป็นถุงมือสองข้าง แล้วก็มีลูกบาสเกตบอลอยู่บนถุงมือนั่นเองนะครับผม และที่สำคัญคือครับผมถ้าเกิดสังเกตตรงถุงมือเขียนภาษาอังกฤษจะมีคำว่า touchdown นะครับผม โดยจะมีทั้งหมด 2 skin ด้วยกันนะครับผม skin ที่ 2 จะจากปลดล็อก Pixel Pass Level 38 นั่นเองนะครับผม จะมีชื่อว่า Strike Garage Skin นะครับผม จะเป็นอาวุธเป็นถุงมือเบสบอลนั่นเองนะครับผม ก่อนจะเริ่มคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับรวมถึงการกดกระดิ่ง เพื่อเป็นการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่นะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่เคยดูคลิปแนว Pixel Gun 3D เก่าๆนะครับผม สามารถกลับดูคลิปย้อนหลังได้เลยนะครับผมจะมี playlist ตรงท้ายคลิปนั่นเองนะครับผม วิธีใช้อาวุธนี้ครับ คุณจำเป็นต้องกดค้างและเป็นการพุ่งไปข้างหน้านั่นเอง และการโจมตีของศัตรูปุ๊บนี่ มีข้อความว่า touchdown และมันจะมีเอฟเฟกต์ระเบิดไปด้วยนะครับผม ผมไม่รู้ว่าเอฟเฟกต์ระเบิดนี้มันได้จากการแบบสุ่ม หรือว่าเป็น super punch เปล่าผมไม่แน่ใจ ในคำอธิบายในคลิปในข้อความบอกว่ามันเป็นแค่ระเบิดเท่านั้นเอง ไม่โดนอันนี้ไม่โดนสามแหละ เห็นไหมครับผมไม่รู้ว่าโจมตีเอฟเฟกต์ระเบิดนี้มันจะต้องกดไฟขึ้นมาครับผมดูดิ น่าจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ อาวุธสายพุ่งนี้แบบก็ใครที่ชอบ แล้วก็มีคนสงสัยว่าแล้วถ้าเกิดว่าพี่แล้วถ้าเกิดจะฟาร์มอาวุธของได้จากอาวุธ อาจจะมีคนสงสัยว่าพี่ แล้วตัว Pixel Pass นี่มันได้มาจากไหนล่ะครับผม ถ้าเกิดในอนาคตผมจะทำคลิปวิธีฟาร์มนะครับผมก็รอติดตามนะครับผม ผมก็มีคอนเทนต์ใหม่ด้วยนะครับผม นอกจากฟาร์มเพชรไปแล้วใช่ไหม แต่ครั้งนี้ก็จะมาฟาร์มตัว Pixel Pass ว่าจะเป็นยังไงนะครับผม อันนี้น่าสนใจมาก แต่เนื่องจากว่าผมอาจจะมีติดธุระก็ได้นะครับผม ก็เลยไม่ว่างสะดวกเลย ส่วน Clan War ช่วงนี้นะครับผมขอบอกไว้ก่อนนะว่าช่วงปี 2025 เนี่ยผมขอเปิดแน่นอนนะครับผม แต่ช่วงเนี้ยผมขอลองดูก่อนนะครับผม บางทีคอนเทนต์ผมก็ยังมีหลากหลาย สลับกันด้วยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นทั้ง PG มีคลิปสั้นก็ได้ หรือไม่ก็เป็นแนวการ์ตูน ผมก็อาจจะมาลงแบบสุ่มๆตามวันเท่านั้นนะครับผม เฮ้ยเดี๋ยวเจอ Herobrine เปล่าผมเดา skin เหมือนสตีฟซะด้วย ผมอาจจะ มองไปเอง เฮ้ย Herobrine โอ้โหชัดเจน skin Herobrine นึกว่าสตีฟ บอกไว้ก่อนเลยว่าอาวุธสายพุ่งนี่แบบใครที่ถูกใจก็ดีนะครับผมจริงๆมันยังสามารถเล่น map อีก map หนึ่งเดี๋ยวผมจะดูว่ามันมี map ไหนที่แบบ ให้เดาเล่นๆนะมันเป็น map อะไร แต่ตอนนี้ก็ลองให้ดู ใน map ที่มันมีแบบ map ยาวๆนี้ได้ครับผมแนะนำ map เขาวงกตแคบๆก็ถือว่าเหมาะกับใช้อาวุธนี้ด้วยนะครับผม Touchdown ถึงแม้ damage จะไม่ได้รุนแรงมากแต่ว่าเน้นความเร็วซะส่วนใหญ่ บับ Touchdown โอ้โห บับ เต็มเต็มเลยทีเดียว เอฟเฟกต์ระเบิดมันจะสุ่มผมไม่รู้ว่ามันสุ่มเปล่าใครคิดเหมือนผมก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ล่างนะครับผม ไม่โดนอีกอ้อยอ้าวโดนเต็มๆสวยครับ <laughs> เต็มเต็ม Touchdown นี่แบบมันถือว่ามีประโยชน์นะ บอกไว้ก่อนเลย ครับว่าผมไม่รู้ว่าอาวุธพุ่งทั้งหมดนี้มันยังแบบห้ามใช้นะแต่ปรากฏว่ามันยังมีบางอาวุธที่เป็นอัปเดตใหม่เนี่ยปรากฏว่ามันยัง อยู่ในนี้ได้นะครับผม <laughs> ถือว่าจะ นำเสนอก่อนที่จะ อาวุธ map ไม่ห้ามใช้อาวุธพุ่ง map นี้เด็ดขาดเลยฉะนั้นก็มาเล่นให้ดูเลยนะครับผม ทั้ง map Teamfight ด้วยแล้วก็ deathmatch มีดปาร์ตี้ใช่ นี่โอ้โห นี่ map นี้ก็ <laughs> อันนี้แค่แบบใช้ได้ชั่วคราวนะครับผมฉะนั้นผมก็จะมาเล่นแบบนี้ก่อนละกัน นี่คิดถูกแล้วล่ะ ถ้าเกิดว่า ผู้พัฒนาเกมจะไม่ให้เอาอาวุธที่มันแนวพุ่งปุ๊บโกงเกินไปเมื่อไหร่ปุ๊บก็ถือว่าแบบมันแฟร์ๆครับผม ผมก็ไม่ได้แบบ เกินไปขนาดนั้นนะครับผมมันก็เป็นขึ้นอยู่กับกติกา กระทาน้ำแข็งนี่ไม่โดนอีก พุ่งไปหาบอทก็ได้ เนี่ยเต็มๆนั่นแหละบางทีเสียงทัชดาวน์ที่บางคนก็รู้สึกแบบ มันร้าวใจจริงๆทัชดาวน์ซะด้วย นี่นะ ส่วน skill ที่2นี้มันจะมีข้อความเปลี่ยนไป เรามาดูกันว่าแบบมันจะเป็นเสียงเอฟเฟกต์เป็นยังไง อึด ใส่กอกอึดนิดเดียว นี่แน่ Touchdown Touchdown double kill กันเลยทีเดียว กระทิง อาวุธกระทายเหมือนจะแรงนะ แต่ก็มันเป็นอาวุธของ Queen นะครับผม Snow Queen set นั่นเอง ก็คือราชินีหิมะผมก็เลยรีวิวไปแล้วนะครับผม บอกไว้ก่อนเลยว่ากระทาที่เห็นคนใช้กันน่าจะแรงที่สุดแล้วนะครับผม อันนี้แค่แนะนำอาวุธกระทาจากการสุ่มการ์ดเท่านั้นนะครับผมแต่ไม่แพงมาก ดังนั้นคุณจำเป็นต้องทรัพยากรเพชรให้เยอะๆนะครับผม นี่เห็นไหมมัน กระทามันจะแรงนะดูดิ โอเคสัตว์เรื่องโจมตีให้ขอบคุณครับผม นี่แน่นี่แน่ โอ้โหเมามันกันเลยทีเดียวนี่แน่ เมามันเลยทีเดียว พุ่งแบบ พุ่งไปข้างหน้า คิดถูกแล้วล่ะที่ผมใส่โมดูลโจมตีไวขึ้นนั่นเอง เรียบร้อยดับไปเลยทีเดียว <laughs> ชอบดีชอบดีอาวุธพุ่งแต่แน่นอนว่าผมใช้เครื่องดูดฝุ่นจะดีกว่าเพราะมันจะไม่ต้องกด ค้างแล้วปล่อย มันก็อาจจะเสียเวลานิดนึงแต่มันก็คุ้มแล้วนะครับผม อาวุธนี้มันเน้นความเร็วสัดส่วนใหญ่ นี่แน่ นี่แน่ โดนบอทนี่โอ้โหเมามันเลยทีเดียวเขาก็มีถุงมือเหมือนกันนั่นแหละ แต่ก็ได้ที่สองก็ไม่เป็นไรนะครับผม โอ้ยโอ้ยกระทิงก็ขวิดเรียบร้อย <laughs> ก็นี่แหละครับผมอาวุธแนวถุงมือชัชดานี่ถือว่าพอใช้ได้นะครับผมสำหรับใครที่ยังมีเวลาอยู่ก็สามารถ ทำกิจกรรมของภารกิจ Pixel Pass ตอนนี้ได้เลยนะครับผมต่อไปก็จะเป็น skin ที่ 2 ของอาวุธนี้มีชื่อว่า Strike Gauntlet Skin นั่นเองนะครับผมเป็นถุงมือเบสบอลนั่นเองนะครับผมStrike เบสบอลเป็นเสียง Strike แทน น่าจะตามนั้นนะครับผมเหมือนกันเลยแค่มันเป็น skin เป็น ถุงมือเบสบอลเท่านั้นเองนะครับผม ส่วนตัว skin ทั้งสองอันนี้มันก็ดูดีนะครับผม อันหนึงก็จะเป็นแนวถุงมืออเมริกันฟุตบอลส่วน skin ถุงมือนี้ก็จะเป็นถุงมือเบสบอลนั่นเองนะครับผม ตัว ถุงมือนี่ก็แบบเจ๋งอยู่นะ ก็ไม่ได้แย่เสมอไป แค่มัน damage มันอาจจะไม่ได้แรงเฉยๆถ้าเกิดใครที่จะอัปเกรดเป็นระดับเทพทำได้นะครับผมคุณก็ใช้เพชรอัปเกรดขั้นสุดเลย แต่สำหรับผมก็เอาแค่เลเวลแค่นี้ครับผมก็คือระดับตำนานนั่นเอง Strike นี่โอ้โหนี่นะกว่าจะโดนนี่แบบ ไว้บางคนก็ใช้อาวุธแนวพุ่งเหมือนผมเองนะครับผมแต่ไหนๆก็ไหนๆแล้วครับผมก็เล่นแบบ map นี้นั่นแหละ เกรงว่าถ้าเกิดเล่น map ไหนที่แบบ ห้ามใช้อาวุธพุ่งนี่แบบเสียดายเลยนะครับผม แต่ก็คุ้มแล้วนะครับ เต็มๆกันเลยทีเดียวจริงๆมันจะมีแค่ skin แบบ ปกตินะครับผมแต่เนี่ยผมใช้ skin ที่2ถ้าเกิดเขาใช้ skin เหมือนผมก็ดีแล้วนะครับพุ่งเข้าไปเนี่ย พุ่งเข้าไปโอ้โห Strike โอ้กระทิงกระทิงกระทิงนี่ก็เนี่ยควิด บับ Strike Strike แลกคนละนัด ไม่ดิแลกคนละหมัดมันเป็นหมัด โอเคถือว่าอาวุธนี้ถือว่าแบบเจ๋งอยู่นะครับผมยอมรับเลย จบแล้วครับผมสำหรับรีวิวอาวุธของอาวุธแรก Pixel Part เป็นยังไงบ้างก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับผมก่อนจะจบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปด้วยครับรวมถึงการกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่นะครับผมหากมีข้อมูลผิดพลาดประการใดหรือคำพูดคำจาไม่สุภาพในคลิปนี้ผม Nine_SOM ต้องขอกราบขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ